This is not มันตันมันไปต่อไม่ได้แล้ว มีคำแนะนำว่าให้ตีโอบซ้ายแทนแล้วก็เจาะเข้าไปเพราะภารกิจนี้คือช่วยนักบินไม่ใช่กวาดล้าง
นี่มันตันเพราะอะไร นี่ มันเป็นป่าไปไม่ได้อะ
มันเป็นเหมือนกับว่าเขาซุ่มแล้วเขาทำให้มันรกแบบเราเดินไปแล้วเราต้องช้าแล้วก็โดนยิงไงมันเป็น kill zone ฉะนั้นตามเนื้อเรื่องคือตรงนั้นมันคือ
ไม่มีของเราแล้วใช่ไหมตรงนั้นอ่ะ
เมื่อกี้ผมยืนอยู่เขาบอกว่าห้ามยิง suppress ผมก็เลยงง
แล้วแต่เขาตะโกนบอกพี่ดิใครเขาจะไปตะโกนบอกเฮ้ยยิงได้เลย
เราควรจะกติกา งั้นปล่อย งั้นอย่างนี้ ให้เขานอนไปเราไปทางซ้ายจบ
แน่นอน มีขู่ด้วย
ที่ขวานี่ไม่มีของเราแล้วใช่ป่ะ
ไม่มีแล้ว
เข้ามาเรารอดักตรงนี้เหรอ
ซ้ายแทน ของเราไปไหนหมดไอ้ตัน เราหายอ่ะตอนนี้
ไหนโจรติดดาบแล้วโจรจะตะลุมบอลแล้ว โจรจะตะลุมบอลแล้วโจร
เตรียม
เดียว เอาพี่เขากลับมาระเบิดควันลูกเดียวอย่าเขาผ่าน
แจ็คดูนี่นะกัด
เขาจะตะลุมบอลทางขวาเราต้องตั้งรับหรือว่าเราจะไปเอานักบิน
ไม่เราหน้าที่หลังเรา
ผมขอกำลังเสริมไปรับคุณแพทย์หน่อยครับ
เดี๋ยว ตอนนี้ของง่ายๆเลยมันต้องแบ่งชุดหนึ่งกันการบุกโผกับชุดหนึ่งไปเอานักบินใครจะไปเอานักบิน หมู่สองไปเอานักบินหมู่หนึ่งจะการบุกโผได้ไหม
นักบินตอนนี้นักบินอยู่ไหน
ผมไม่มีแผนที่ 46เอางี้ ตอนนี้ แบ่งได้ละหมู่สองไปเอานักบินเรา defense ขวา อย่างนี้ได้โอเค
เดี๋ยว นักบินจะอยู่ทางนู้นถูกต้อง
ถูกต้อง เขาใบ้ว่าให้ตีโอบซ้ายขึ้นไปแล้วเอานักบินกลับมาฉะนั้นนักบินอยู่ข้างหน้าคุณเจาะเข้าไปเลยเดี๋ยวเราดูขวาขอด่วนๆเลย
รับทราบเดี๋ยวขอประชุมแผนสองก่อน
เอางี้ ของเราก็ ยิงพวกมันที่กำลังจะเข้ามาและให้ทางนี้เข้าไปเอานักบินโอเค
จัดไป
นักบินเขารู้แล้วอยู่ไหน
ตอนนี้เขาบอกให้เราอ้อม
ใช่ เท่าที่ได้ข้อมูลมาคือประมาณนักบินอยู่ประมาณ1 กับ 2ไม่เกิน3แถวนี้แหละ แล้วมันมีปีกนี้ยิงมานี้ปีกยิงมาเจาะเข้าไปเลยเรากันขวาให้หมวดหนึ่งทั้งหมดหมวดหนึ่งทั้งหมดกันขวาไป
ไม่เราไม่ย้อนกลับทางโน้นเราจะบุกทางซ้ายนี้ซ้ายซ้ายนั้นไป
โดยที่เราจะกันปีกขวาให้ อ่ะอย่างนี้แหละ ดีสุดละ นี่เสียงมาแล้ว เร็วนิดนึงครับมันพวกมันจะมาแล้ว
เร็วมาหมู่สอง
หมู่สองไปเลยครับเดี๋ยวหมู่หนึ่งกันให้เลย ทุกคน กันเพื่อนเรา
นำ ไป ก้มต่ำเคลื่อนที่เร็วไปทางโน้นอะไปเลย ไปถึงแนวมอท่าแต่อย่าไปอยู่หน้ามอท่า
ใช่แล้วก็ซ้ายแล้วก็อ้อมเข้าไป
อ้อมซ้ายไปเรื่อยๆซ้ายมอท่า
ประมาณ 1 ถึง 2 นาฬิกานักบินอยู่ที่นั่นไป
รับทราบไป
ไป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  กันเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อน ไม่รู้ละกดก่อน ไปไปไปหมู่สองไปเลย
ข้างหน้าได้เลยครับข้างหน้าได้เลยครับทราบทราบ
เป็นนาฬิกา
วันนี้แต่ไม่เล่นเหรอ ไอ้แต่ไม่เล่นเหรอ เห็นเดินถ่ายรูป
ระวังนะอยู่ข้างหน้ากันนะ
ข้างหน้านะข้างหน้านะ
ข้างหน้าเลยเหรอ
ที่โอสองที่ ค่อยๆเคลื่อนที่ไปทีละหน่อยครับ ถูกต้อง
โอเครับทราบ
ค่อยๆเคลื่อนไปถึงเกียร์ออฟเดอะการเ
แจ้งข่าวครับพี่มาร์คเรียบร้อยแล้วครับ ปืนถีบ
อยู่โคตรใกล้เลย
เหี้ย
ส่งเราไปดูดิ
ไปไหม
เฮ้ย แบบมีคนส่องมาทางผมเลย
เป็น sniper เลยไหม
ยิงไม่ถึง
ไกลมากไกลมากแต่ยิงไม่ถึงอ่ะ มันต้องยิงลอดกิ่งไม้ด้วยกิ่ง
ปล่อยที่สั่ง ปล่อยที่สั่ง
ที่คอยจุดนะ โอ้มีเครื่องยิงจรวดด้วย
ท่านเจ้าท่าน
แน่นอน
ไฟเดอะโฮไฟเดอะโฮ
ไปแล้วระเบิด ไป
ไปดิเฮีย
ไปแล้วไปแล้ว
นี่คือที่อะไร เลิกตายแล้วเนี่ย เลิกไอ้สัตว์ กูตายแล้ว
ไปไม่ถึง
M203
ไอ้เฮียถ้ากูดูเรือ เราไปเรื่องอยู่แล้ว ยี่ว่าสอง
ไปไม่ถึงไปไม่ถึง เขาตอนนี้เขาเดินขึ้นไปทางนู้นแล้ว
จี้วสองจี้
พี่กูบอกว่าว เว้ยจี้ซัด นู่นอยู่นู่น เอา เหี้ย อย่าวิ่งเยอะเดี๋ยวก็เป็นลมหรอก10 เมตร เฮ้ยวันนี้เป็นโลนะ
ว่า ไง จัดเลยจัดเลย
หมู่สองตอนนี้อยู่ทางไหนอะ
ได้ครับ
หมู่สองเดี๋ยวหมู่สองให้เราทางซ้ายอยู่3 คน
โอเค ผมไว้ก่อนนะ
โอ้ที่ยิงกันมันแท้
ไป ทางไหนครับที่ไหนตรงไปใช่ไหมครับ
ไปทางไหนครับ
แจ็คกับ โอ๊ต คุ้มกันมาหน่อย
นี่ยายบอก
ดวน
จัดมาเลยครับพี่จัดมาเลย